สวัสดีครับ ผมบอล Aura Visual System นะครับ วันนี้เรามี Lighting นะครับจาก DTS ประเทศอิตาลีนะครับมาแนะนำให้เพื่อนๆรู้จักกันนะครับ Product จาก DTS นะครับมีอยู่ด้วยกันสองหมวดนะครับก็คือฝั่งที่เป็น Entertainment แล้วก็เป็น Architectment Architectment ก็งานติดตั้งนะครับก็จะมีเริ่มตั้งแต่นะครับเป็นรุ่นเป็น Alchemy สาม Ceiling นะครับซึ่งฐานมันจะสามารถฝังเข้าไปในตัว Ceiling ได้เลย แล้วก็หน้าเลนส์นะครับก็จะเป็นแบบเคลียร์แสงไม่สว่างมากเกินไปนะครับ อ่า อันถัดมานะครับก็จะเป็น รุ่นที่เป็น Euphony สามนะครับ Ceiling เหมือนกันครับ ก็คือฐานก็สามารถยึดเข้ากับตัว Ceiling ได้เหมือนกัน แล้วก็หน้าเลนส์อันนี้ก็คือจะเน้น สีที่ สดแต่ไม่แสบตานะครับก็คือเลนส์ก็คือจะเป็นเลนส์ใหญ่ๆสามารถซูมเข้าซูมออกได้แล้วก็มีตัวฟิลเตอร์มาให้ก็คือกันแสงเข้าตาอะไรเงี้ยนะครับ product ถัดมานะครับจะเป็นฝั่งที่เป็น Entertainment นะครับ Entertainment ก็คือจะเริ่มที่ เป็นตัว Beam Moving Beam นะครับตัวนี้ ชื่อก็จะคล้ายๆไดโนเสาร์หน่อย Raptor ชื่อ Raptor นะครับ ก็คือตัว Raptor นี่ก็ตามเลยครับตามลักษณะที่เราเห็นนั่นเลยก็คือทรงมันจะ จะคล้ายๆหัวไดโนเสาร์หน่อยนะครับ ข้อเด่นของของตัวนี้นะครับก็คือหน้าเลนส์มันค่อนข้างเคลียร์ อ่า แล้วก็ gobo แล้วก็ตัว color นะครับจาน color เนี่ยค่อนข้างคมตัดค่อนข้างดีเวลาฉายแสงออกมานี่ก็คือแบบสีแม่นยำมาก แล้วก็ตัวพัดลมนะครับพัดลมเสียงค่อนข้างเงียบ ก็คือไปติดตั้งตามโรงละครหรือว่า งานที่เป็น indoor เงี้ยครับจะเหมาะสมเสียงไม่ค่อยดัง อ่ะ อันถัดมานะครับจะเป็น รุ่น Alchemy ห้านะครับ ก็อันนี้ก็อย่างที่เห็นครับว่า เลนส์มันค่อนข้างใหญ่เหมาะสำหรับงาน Entertainment หรือคอนเสิร์ตที่มี stage เวทีค่อนข้างกว้าง ก็เหมาะสำหรับย้อมเวทีหรือ จะทำเป็นไฟเคลียร์สำหรับ ส่องนักดนตรีส่องนักร้องอะไรเงี้ยก็สามารถใช้งานได้แล้วแต่ งานนะครับที่มีใช้กันอยู่ที่รัสเซียนะครับจะอยู่ที่ โรงละครโบชอยนะครับที่มอสโกนะครับ ส่วนอันถัดมานะครับอันนี้ก็ ก็เกือบจะเป็นรุ่นใหญ่เหมือนกันนะครับอันนี้จะเป็นรุ่น Synergy ห้านะครับโปรไฟล์ ก็เหมาะสำหรับงานโรงละครกับงานที่เป็นคอนเสิร์ตใหญ่ๆ ดูจากขนาดแล้วก็หน้าเลนส์นี้ก็ ก็บอกได้เลยครับว่ามันมันเหมาะสำหรับงานแบบไหนนะครับจุดเด่นของมันก็คือค่า ซี อาร์ ไอ นะครับเริ่มตั้งแต่เก้าสิบ บวกขึ้นไปนะครับ ค่าสีค่อนข้างตรงนะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็นสีจะเป็นแบบ ซี เอ็ม วาย แล้วก็สามารถ ทำเฉดสีเป็น Color Temp ได้นะครับส่วนเดี๋ยวรายละเอียดแต่ละรุ่นต่อไปนะครับเดี๋ยวจะจะลงรายละเอียดให้ในคลิปถัดไปครับเจอกันครับ